แล้วเพื่อนเอย่างนี้ผมจะบอกอย่างนี้ว่าพานเนี่ยเพื่อนเพื่อนไม่ต้องตั้งราคาเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยไม่รู้ราคาตั้งราคาไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าตั้ง5,000เนี่ยแล้วพาเล่น3 0 0 0 0เนี่ยเพื่อนเพื่อนก็เสียเปรียบผมก็ซื้อเลยถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าพระเล่นกัน5้0พแล้วเพื่อนๆตั้งไปสา0 0 0เนี่ยก็เท่ากับว่ามันแพงไว้ผมก็ต่อรองอยู่ดีแต่ถ้าเพื่อนๆพระเล่นส0ม0 0แล้วเพื่อนๆตั้งมา5 0 0พันเนี่ยผมก็ซื้อเลยถูกไหมเพราะเพื่อนๆหัวขาดเลยภาษาที่เรียกว่าหัวขาดผิดราคาแต่ถ้าเพื่อนๆตั้งแพงไปก็ต่อรองกันอยู่ดีผมไม่มาถามนะครับว่าพี่เอาเท่าไหร่ยังไงแล้วผมไม่ได้ลองเชิงผมไม่ได้หวังว่าจะต้องมีส้มหล่นเฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่รู้ราคาแล้วเขาจะส้มหล่นพี่จะคิดไว้เท่าไหร่ในใจล้าพันแสผมพันก0 0 0ล้0,000พี่ไม่ต้องมาบอกคผมพระเล่น70,000่แต ายจริงอาจจะสักหกหมื่นว่าเอาวาสักหกหมื่นห้าหมื่นห้าเนี่ยผมซื้อถ้าคิดว่าถูกไม่ต้องขายเก็บพ้าแค่นั้นเองไม่มีมาประชดไม่มีมางอนไม่มีมาว่ากันอย่างน้อยพี่เองก็ได้รู้ราคาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าพี่คิดไว้เพื่อนๆนคิดไว้สามพันห้าพันแต่ผมพูดไปห้าหมื่นเพราะว่าพัดเร่ง6นหกหมื่นเพื่อนรีบขายผมเลยไม่ต้องบอกผมแต่ว่าผมไม่ที่กลัวเสียเปรียบเพื่อนไม่มีเสียเปรียบผมแล้วผมไม่มีมาลองใจไม่มีมาหยั่งเชิงว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเขาไม่รู้ก็สวบเลยหวานกรุบ พัขาย9 0 0 0ันซื้อ500ขาย1,000พซื้อ40,000ขายห0,000ซื้อ40 0 0 0 0ขาย4 5 0 0 0 0ซื้อล้านหนึ่งขายล้านสามผมมีกำไรจากการขายพระแบบนี้ซื้อพระแบบนี้และกำไรแบบนี้ผมไม่ได้มีกำไรจากการที่ต้องมาหลอกซื้อขครหรือว่ามาซื้อเพื่อนๆถูกนะครับผมผมจะพูดอย่างนี้เพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้นะด้วยความสั์จริงของผมเนี่ยผมทำไม่ได้นะไอที่แบบว่าพระแสนหนึ่งเราไปหลอกซื้อสองหมื่นทุกคนเนี่ยลำบากผมไม่ได้เป็นนักเล่นพระที่ซื้อแบบนั้นเอาว่าจะเจอใครมาแบบไหนเนี่ยไม่รู้ แต่ไม่ใช่ผมนะครับผม